นี่เนี่ยนี่ก็จะเป็นแบบนี้
อ่า จะเป็นแบบโน้นแล้วโน้นนู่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 น
นู่นมันนี่ลาอากาศแล้วหอเลย
เห็นแล้วเนี่ยเขาดูรากอากาศคุณคุณ close up ให้เห็นดูดิจะเห็นรากอากาศแล้วนะ บางอันมีรากอากาศออกมาแล้วนะครับ
แต่ถ้าไม่มีลาอากาศผมไม่ตอนนะ
อ๋อที่นี่เทคนิคจะตอนที่มีรากอากาศเท่านั้น นะ
คือคือเวียน พอตอนทางนี้เสร็จแล้วก็ไปขึ้นนู่นใหม่แล้วก็เวียนอยู่เงี้ยเวียนมาสามสี่รอบแล้วเนี่ย
เวียนหาไปเรื่อย ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาเยี่ยมสวนพี่สำราญเพื่อจะมาดูไผ่ซางหม่นแปลงใหม่ ตอนนี้เห็นว่าได้ข่าวว่ามันออกหนอหรือว่ารากเยอะอะไรเยอะเนี่ย อันนี้มาอยู่กับพี่สำราญแล้วครับ นี่นะครับอ่าพี่สำราญตรงนี้อธิบายหน่อยว่าเราปลูกมานานหรือยังนี่
ก็สองปี
สองปีนะ
ฮะสองปีกว่าๆนิดๆ
กว่าๆหน่อยๆแล้วไหม อ่าปลูกเอาเป็นเอาแน่ๆคือเดือนกันยาเหรอ
เดือนมิถุนา
อ๋อเดือนมิถุนามิถุนางี้ก็คือสองปีกับอีกสองเดือนดิไม่ถึงสองเดือนเต็มสองปีสองเดือนอ่ะตีหยาบๆเนาะสองปีสองเดือน ตอนนี้สามารถอะระยะดีกว่าระยะอีกทีหนึ่งระยะระยะเป็นแถวคู่ข้างนี้ห่างเท่าไหร่นี่
สี่เมตรสี่เมตร
ข้างนี้สี่เมตรนะเดินล่องกว้างนี่สี่เมตร
ใช่ครับ
แล้วระหว่างนี้เขาปลูกกันยังไง อันนี้แปลกดี ข้างนี้เท่าไหร่นี่
ครั้งนี้เมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบและตรงนี้สอง
สองเมตร
สองเมตรนะ ระบบนี้เราเรียกเราเรียกว่าระบบแถวคู่แล้วกันนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย กี่กอครับจำจำนวนกอได้ไหมถึงพันแปดไหมถึงสองพันไหม
ประมาณพันเจ็ดพันแปดได้
ประมาณพันเจ็ดพันแปดนะครับ อายุสองปีนิดๆ ตอนนี้สามารถทำเป็นแปลงแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งจำนวนทั้งหมดนี้ปีนี้ปีแรกใช่ไหมครับ ที่จะตอนเนี่ย
ปีที่แล้วก็ตอนแต่ปีแรกก็ตอน แต่ว่าตอนได้น้อยมาก
น้อย
เพราะว่าต้นต้นยังไม่โตเท่าไหร่
น้อยมากนะ เออไปไปดูตรงนั้นหน่อย เทคนิคการตอนเขานี่ ส่วนใหญ่จะเป็นกิ่งใหญ่ ส่วนใหญ่ก่อนนะ ที่นี่จะไม่เหมือนใครคือกิ่งใหญ่ แล้วก็มีราก ไม่ใช่กิ่งฝอยๆนะ แต่กิ่งฝอยๆก็มี แต่น้อย
น้อย
น้อย ที่นี่เทคนิคเขาคือตอนกิ่งใหญ่อ้าวดูหน้าตาหน่อยครับ นี่เอามาดูกันก่อน อันดับแรกก่อน ถ้าสมมุติเราเริ่มใหม่เลยเนี่ย พี่จะต้องทำยังไงก่อนมาเขาเรียกมาทดสอบวิชากันอีกทีว่าจะขยายพันธุ์เริ่มต้นพี่จะทำไงก่อนอ่ะเห็นมีอุปกรณ์มาด้วย
เริ่มต้น นี่ออกหนอมานี่นี่หนอใหม่เนี่ย
อ่าอ่า
แล้วเราก็ได้ระยะประมาณแค่นี้แล้วก็ตัด
ตัด อ่า ตัดยังไงประมาณไหน อ่าอ่าลองดูวิธีตัด
อันนี้อันนี้อันนี้จะเล็กหน่อยก็ให้มันต่ำนิดนึง
อ่าอ่าลองทำหน่อยครับ ดูว่ากระชากยอดพูดง่ายๆกระชากยอด
อ่ากระชากยอดออกมา
ประมาณนี้นะ ตามหน่อยนะ
ครับ
อ่า เดี๋ยวเราขอทดสอบหน่อย อันนี้ประมาณด้ามจอบนะครับด้ามจอบอ่าจะเล็กกว่านิดด้วยเนี่ยเล็กกว่าด้ามจอบนิดด้วย ก็ประมาณนิ้วกว่าๆยังไม่ถึงนิ้วครึ่ง พี่สำราญจะกระชากยอด
ที่ไม่กระชากอันนี้
เออ อ่า เดี๋ยวไปดูอันนั้นก็ได้ อันนี้กระชากยอดไปกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตีว่าสิบตีว่าสิบนะครับสิบข้อบางคนจะนับ แต่เราไม่นับอย่างล่างเลยนะครับ นับประมาณนี้เพราะว่าข้างล่างนี้เราเผื่อเราจะใช้เง่าได้หนึ่งของสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบข้อนะครับอ้าวลองดูอีกทีดิอ้าวลองดูที่จะเขาทำไงเริ่มต้นก่อนเลย เหมือนคนมาเรียนกขอกกาใหม่เลย ชัวร์อ่า อุปกรณ์ของพี่ตำรานเขามีแบบนี้
อันนี้ซื้อมาใหม่
เอออันนี้
จะคมดีคมมาก
ทดสอบใหม่ คม คมเลยนะ อืม แล้วหัวโตๆดีด้วยดูเสียงเลย
เดี๋ยวบาด
อืม อืม
พลาดไปเลย
<laughs> มีพระ แล้วดูเนี่ยนี่เขาโชว์หน่อย อันนี้เป็นอ่า
จะว่าแบ็ค
จาวาแบล็กแหมใช้ประโยชน์เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นจาวาแบล็กเขาจะขายได้แล้ว เพราะใช้ประโยชน์ได้แล้ว นะ อ่า นี่ประมาณเดียวกันนะ อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสดงว่าเขาเอากระชากยอดที่ประมาณสิบข้อหรือสิบปล้องนะครับ พอกระชากยอดอย่างนี้แล้ว มันจะเป็นสภาพไหน
มาเป็น นี่นี่
นี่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 ตัวนี้
อ่า ไปดูสภาพนั้นต่อครับอ๋อนี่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 เทคนิคเขาทำไมต้องมีพลาสติกหุ้ม
กันเน่า
มันเน่า แต่ผมสังเกตดูแล้วมันไม่เน่าช่วงที่ว่ามันแตกหนอขึ้นมานี่ มันจะไปเน่าช่วงที่เราแต่ง ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ
ช่วงเนี้ยมันยังไม่เน่า มันถ้ามันเน่ามันน่าจะเน่าช่วงเนี้ยแต่มันไม่มันไม่เน่าจนจนกระทั่งว่ามันเราแต่งกิ่งอ่ะมันมันถึงจะไปเน่าช่วงนั้น
แต่ว่าเราแก้โดยการใช้ไอ้ตัวนี้หุ้ม
ใช้ถุงหุ้ม ใช้ถุงหุ้ม
ถุงหุ้มนี้ได้ผลไหม
มันก็ไม่มีน้ำนะแต่บางอันมันก็มีน้ำในตัวเองอะบางทีมันก็มีเออ
น้ำจากนี้มันออกไปเปล่า
ใช่ มันก็มีน้ำตัวเองแล้วจะเหม็นมาก
โอ้ก็คือน้ำจากที่มันดึงไปยังไง
ใช่
มันดึงออกไปอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไปถึงตรงนู้น
แต่บางอันก็ลองสังเกตดูหลายหลายหลายทีแล้วถ้าถ้าว่าเราตัดอ่อนเกินไปเนี่ย มันจะมีน้ำแต่ถ้าว่าเราตัดให้มันมีใบให้ให้คือให้มันสุดแล้วอ่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่า แล้วก็ชาก
แล้วเรากระชากอะแต่นั้นกระชากยากหน่อยเพราะ
คือให้แก่ ให้แก่หน่อย
ให้ให้แก่นิดนึงอะให้แก่นิดนึง
ให้แก่หน่อย ไม่ใช่เป็นกระชากอ่อนเหลือเกินนะนะ
ใช่
อ่าหลัง
อ่ะอันนั้นจะดีกว่า
เอ่อหลังจากกระชากยอดนี่จะเป็นสภาพนี้ นี่โดยประมาณเท่าไหร่สิบวันถึงไหมเนี่ย โดยประมาณประมาณไม่ต้องเป๊ะ
กว่ากว่า
เหรอ
สิบสิบตกสิบกว่าวันอะได้
สิบกว่าไม่เกินสิบห้าประมาณนี้นะ
อ่าไม่เกินสิบห้าวันเนี่ย
จะได้สภาพนี้ครับ
ใช่ แต่สภาพนี้ผมแต่งแล้วนะ
อ๋อนี่แต่งแล้วเหรอ
ไม่ผมผมจะแต่งเลยตอนเนี้ยพอแต่งปุ๊บ
ไม่เดี๋ยวจะแต่ง
มันจะไม่เลี้ยงอันนี้มันไม่มีตัวนี้เลี้ยงแล้วไอ้นี้จะใหญ่
ทำยังไงแต่งยังไงแต่งยังไงคำว่าแต่งขอขอดูหน่อยแต่งยังไง อ่าพูดว่าแต่งอ่ะแต่งยังไงอ้าวลองว่าหน่อย
แต่งดังอ่อนๆเลย
อ้าวลองว่าแต่งยังไงวิธีแต่งเขาทำยังไง
เนี่ย ไม่ผมจะใช้มีดแต่มีดไม่ได้เอามาเนี่ยอ่าเนี่ยนี่เนี่ยตัด ตัดอันนี้ออก
อ๋อแต่ง
คือเราตอนไปเราก็จะหนีไปเลย
คือ คือคือ
เลาะตรงนั้นออก
เนี่ยเอาตรงนี้ออกไม่ให้เหลือเลย
ไม่ให้เหลือเลย
คือเราแต่งไปเลย
ตั้งแต่อ่อนเลย
ตั้งแต่อ่อนๆเลย
และไอ้นี่มันจะโต
และไอ้นี่มันจะแล้วไอ้หนอนี้มันจะโตคือว่ามันไม่ได้เอาไปเลี้ยง
อ๋อ เออเออโอ้โห
กิ่งข้าง
นี่เขาเรียกว่างานละเอียดมากเลยเนี่ย
แล้วเนี่ยแม่ดูเนี่ยมันจะโตดีเนี่ย
อ่าพอเป็นแต่งอย่างนี้แล้ว
ใช่แล้วก็ปล่อยจนเขียวอ่ะจนจน
จนถึงสภาพไหน
อ่ะ
จนถึงสภาพไหน
จนจน
ปล่อยไปอีกถึงสภาพไหนถึงจะมาทำงานลำดับถัดไป
เออเนี่ยมันก็หายากก็เพราะแต่งไปเรื่อย
อ่าลองว่าสิ แต่งไป step ที่หนึ่งกระชากยอดกับ step ที่สอง
นี่นี่นี่มา มานี่มานี่
อ่ามาดู อันนี้ step ที่สามลำดับที่สาม
ได้ไหม ได้ไหม
อันนี้เราจะเป็นลำดับที่สามแล้วนะ
อันนี้มันแต่งนี่เราแต่งไปแล้ว
นู่นนู่นอันนี้เขาขีดไว้
ไปไปดูต่ออันไหนลำดับที่สาม
ตัวนู้น
อันนี้มันไม่เขาคือเขาเขาเขาต้องการที่ว่า
เป็นชุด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 ลำดับไปว่าขั้นตอนเราเป็นยังไง
เป็นเป็นเป็น คือว่าเราอันนั้นแล้วเดี๋ยวพอว่ามันแตกเรายังไม่ทันตัดแต่งอ่ะ อันนี้อันนี้ได้ไหม
ฮะ
คืออันนี้เรายังไม่ได้
ยังไม่ได้ทำอะไรอ๋อนี่คือตัดข้างออก
นี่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 อันนี้มันจะเป็นนี่อันนี้นี่
นี่นี่ อันไหน
นี่เนี่ยเออ
อ่า อันนี้ลำดับที่สาม step ที่สาม
แต่ข้างบนอ่ะมันข้างบนข้างบนก็ยังไม่ได้ตัดมันตัดแต่กิ่งบนมัน
อ่า พอหลังจากเราเอาไอ้ของข้างนี้ออกใช่ไหมครับ
ใช่
มันก็จะหน้าตาแบบนี้ โดยเมื่อกี้บอกว่าสิบกว่าวันหลังจากนี้ อันนี้นานไหมนี่ถึงเดือนไหม
เออประมาณอีกครึ่งเดือนได้
ครึ่งเดือนถึงจะเป็นหน้าตาแบบนี้ มีดูโดมาหนึ่งอันแล้วยาวๆยืดๆอย่างนี้นะ
อ่ะ ใช่ใช่
อ่า แล้วพี่ทำไงต่ออ้าวขั้นตอนที่สามพี่ทำไงพอถึงอย่างนี้
ก็ อันอันอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยแต่งได้แล้ว เพราะว่ามันมันแข็งแล้ว
อ๋อตัดเลย
ตัดตัดตัด
ตัดตรงตำแหน่งไหน
ตัดตัดใต้คอ
ตัดใต้ข้อของกิ่งที่
อ่ะฮะ
ข้อแรก ข้อแรก
อ่ะฮะเนี่ย เนี่ย
ตัดใต้ข้อของข้อแรก อ้าวใช้อุปกรณ์ขอดูอ่าทดสอบหน่อยคนนี้ขายดีแล้วแหละทีนี้ นี่นะเขาใช้อาร์ตรุ่น ARS รุ่น 9 อ่ะเขาใช้อาร์ตรุ่น 9 อ่าโอเค ตัดอย่างนี้ต่อ
อ่ะฮะ
ตัดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ต่อมาเป็นยังไงต่อ step ที่ 3 ผ่าน step ที่ 4 ลองดูต่อ
นี่นี่ นี่นี่
อ้าวอ้าวอ้าวทีนี้ต่อมาเป็นแบบนี้
มันจะเริ่ม
อ๋อ ที่สี่พอมันตัดยอดปุ๊บ ส่วนใหญ่ไอ้ตัวนั้นมันจะแห้งเนาะ
อ่า มันจะแตกแบบนี้
มันจะแห้งเนี่ยตัวเนี้ยเราตัดออกไปปุ๊บ
เนี่ยมันจะแห้ง
มันจะแห้งแล้วมันจะโผล่อันนี้ออกมาโผล่อันนี้ออกมาบางทีมันมีอันนี้แซมมาด้วย
ใช่
มีอันนี้แซมมาด้วย มันไม่มีสี่ใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นสามหรือบางทีสี่ก็มี
ใช่ สีก็มี
เหรอแต่ที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นสามหรือไง
จะเป็นสาม
อ่าโอเคนะ อันนี้แห้ง แล้วก็อย่างนี้ อ่าโอเคอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันจะทำ
เราต้องการให้มันอ้วน
มันจะทำให้ตัวเนี้ยอ้วน
เราต้องการให้ได้เป็นเขาควาย
ประเดี๋ยวกิ่งเห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยนี่มันมันลำไม่โตเลย ธรรมดาเขาก็ไม่ไม่มีใครตัดกันแล้วขนาดเนี้ย
เออเออ
แต่พอเราแต่งแบบที่ว่าเอาออกตังอ่อนๆเล็กๆอ่ะแล้วอันอันเนี้ยมันจะอ้วนอันนี้
มันก็จะอ้วนขึ้นมา
อันนี้จะอ้วนแล้วมันก็
แม้ว่าแม่คือพี่ตำรานแกจะคือคล้าย
มันแข็งแรง
ๆ ว่า ไม่รอให้อ้วนบางทีบางคนบอกสองปีสามปี เออแต่นี่ก็สองปีกว่าเนาะ
ใช่สองปี
เออสองปี อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ทีนี้มันจะเป็นยังไงนู้นเห็นแล้ว
นี่เนี่ยนี่ก็จะเป็นแบบนี้
อ่า จะเป็นแบบโน้นแล้วนู้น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 
นู่นมันนิลาอากาศแล้วพอเลย
เห็นแล้วเนี่ยเขาดูรากอากาศคุณคุณ close up ให้เห็นดูดิจะเห็นรากอากาศแล้วนะ บางอันมีรากอากาศออกมาแล้วนะครับ
แต่ถ้าไม่มีลาอากาศผมไม่ตอนนะ
อ๋อที่นี่เทคนิคจะตอนที่มีรากอากาศเท่านั้น นะ
คือคือเวียน พอตอนทางนี้เสร็จแล้วก็ไปขึ้นนู่นใหม่แล้วก็เวียนอยู่เงี้ยเวียนมาสามสี่รอบแล้วเนี่ย
เวียนหาไปเรื่อย อ๋อ แล้วมันจะเห็นรากอากาศ
ใช่มันจะมีลาอากาศมันคือมันมันได้ออกพร้อมกัน
บางทีอ่ะเนี่ยแม่ได้ตุ่มเดียวก็ขึ้น
อ่า
แล้ว
อ๋อ
บางทีได้ตุ่มสองตุ่มเนี่ยอันนี้อย่างนี้ตอนไปแล้วเนี่ยตุ่มเดียวก็ขึ้น
ก็ทิ้ง แล้วก็มาเวียนใหม่อีก เออ
อ๋อ
คือเอาแค่เห็นรากอ่ะ
เออ ทีนี้ถ้าเมื่อกี้จะถามต่อว่าสมมุติ
ถ้าไม่มีรากไม่หุ้มอ่ะ
สมมุติเราไม่มีรากอากาศแล้วหุ้ม กับมีรากอากาศหุ้มมันแตกต่างกันยังไง คือมันจะออกรากเร็วขึ้นใช่ไหม
ผมว่าบางทีตอนที่ว่ามันไม่มีลาอากาศอะบางอันมันก็ไม่ได้
อ่าแล้วเราหุ้มเนี่ย
บางอันมันก็ไม่ออกนะ
ไม่ติดเลยเขามี
ไม่ติดอ่ะไม่ออกเลยก็แปลกอะทำไมมันถึงไม่ออก
เออ เออเออ
แต่ถ้ามีลาอากาศเนี่ยสองสามวันมันก็เห็นแล้วถ้าฝนตก
คือพอหุ้มแป๊บเดียวก็เห็นรากแล้ว
ใช่ครับเห็นเห็นรากแล้ว
มันได้เต็มร้อยแบบเนี้ย
โอเค เข้าใจ
เกินหรือขุยมะพร้าวอาจจะ
ชุ่มเกินมันก็ไปฉะแฉะมันก็อะไรอย่างเงี้ยนะ
กวาดหรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นขุยมะพร้าวใหม่ๆอะไรเงี้ย
อ่า โอเค
ก็คิดไปถึงอย่าง
แ
เนี่ย
นั้น
สดงว่าเขาก็จะลง
เจอก็แตง เจอเจอรากก็หอ เจอไอ้นี่ก็แตง
เจอรากก็หอเจอ
อ่า
เออคือเอาไปรอบ
เจอตุ่ม
วน
เดียวกันเลย
ทำคือมี
วนหา วนหามีรากอากาศแล้วห่อ วนหามีรากอากาศแล้วห่อ
ใช่
ทีนี้อยากดูการห่อครับ มา
การห่อ
นี่นี่นี่ตรงนี่ตรงนี้มีตามตามมานะ
ช่วยช่วย อ่า มาช่วยดูหน่อย วิธีจะห่อเราจะ
เอาเอากิ่งใหญ่ๆหน่อยนะ
เราจะ test หน่อยห่อยังไงอ่ะขอขอกอกาใหม่เลยครับอ้าว
นี่ นี่นี่นี่มาดู
นี่นี่คือรากอากาศนะครับสำหรับมือใหม่หรือมืออาชีพ ลุงเองก็ยังเรียนอยู่เลยครับทำมาเป็นสิบสิบปีก็เรียนอยู่เรื่อย เพราะว่าแต่ละที่เราว่าเขาเก่งกว่าเราก็มี
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเพิ่งห่อไปสามสี่วัน อันนี้ยังอันนี้ยังไม่แห้งเลยนะเอ้ยยังไม่เปียกเลยเนี่ยฝนมันตกไม่มาก
เออ เรียนแล้วก็มาเรียนใหม่ไม่ได้นะเรียนแล้วก็ต้องทำ
แต่มันมีรากแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เรียนแล้วก็ไปเรียนไม่ได้เรื่องอ่ะเรียนแล้วก็ต้องทำ
รากมันออกแล้ว
บางอันน่ะทะลุออกมานี่เลย
นี่เห็นไหม โอ้โหออกเลยมันนะแป๊บเดียวเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ